คลิปนี้ผมจะนำรองเท้า Daily Trainer ที่ดีที่สุดของปีที่แล้ว มาเปรียบเทียบกับรองเท้า Daily Trainer รุ่นล่าสุดของปีนี้ คู่ไหนดีไปชมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้ผมก็จะนำรองเท้าวิ่ง Daily Trainer ที่ดีนะดีทั้งคู่เลยนะครับ มาเปรียบเทียบให้ฟัง รุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นรองเท้าที่ออกมาปีกว่าแล้วนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town ของปีที่แล้วเลยนะทำได้ดีเยี่ยมมากเลยนั่นก็คือ Puma Deviate Nitro 2 นะครับ กับอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ นั่นก็คือ New Balance Fuelcell Rebel V4 นะครับสองคู่นี้ มีดีมีข้อสังเกตแตกต่างกันนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า คลิปนี้ผมจะใช้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ จริตการวิ่งต่างๆ ในรูปแบบผมเท่านั้นนะ เอามาเล่าให้ฟังว่า ระหว่าง 2 คู่นี้คู่ไหนน่าจะใช่สำหรับคุณมากกว่านะครับ เริ่มจากบริเวณ upper นะครับสำหรับ upper เนี่ยต้องบอกกันเลยว่าเป็น mesh ทั้งคู่นะครับ ใน Nitro 2 นะครับ Deviate Nitro 2 เนี่ยจะเป็นแบบ 2 ชั้นแล้วก็มีความหนานะมีความเขาเรียกว่าหนากว่า แล้วก็หน้าเท้าจะค่อนข้างเรียวแล้วก็แคบนะครับ ขณะที่ Fuelcell Rebel V4 นะจะเป็นแบบ mesh เหมือนกันแต่ว่าเป็นตะข่ายชั้นเดียวนะครับ แล้วก็หน้าเท้าเนี่ยจะมีความกว้างหลังคาเท้าโปร่งมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นในข้อ upper เนี่ยเรื่องการระบายอากาศการสวมใส่สบายเนี่ย Rebel V4 ทำได้ดีกว่าครับ ระบายอากาศได้ดี แล้วก็ หน้าเท้าเนี่ยมันจะใส่สบาย toe box หลังคาเท้าจะกว้างกว่า ขณะที่ตัว Nitro 2เนี่ยจะค่อนข้างทึบกว่านะครับ วิ่งแล้วผมรู้สึกว่า วิ่งนานๆเนี่ยจะมีอาการร้อนเท้า ความร้อนสะสมในเท้ามากกว่า แล้วก็ถ้าคนเท้ากว้างเท้าแบนเนี่ยตัว upper นะครับแล้วก็ตัว toe box เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างแคบไปนิดนึง อาจจะต้องเพิ่มไซส์นะครับ ในเรื่องของลิ้นรองเท้าเนี่ยมาคล้ายๆกันเลย เป็นแบบบางนะครับ แต่ว่าก็บุเป็นแบบความหนาเหมือน neoprene นะครับ ความหนาฟองน้ำขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการยึดกับตัวเท้ายึดกับตัวรองเท้าทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีการบิดการ เลื่อนการเคลื่อนของลิ้นแน่นอนนะครับ ตัวเชือกรองเท้าก็ เชือกแบนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในรุ่น Rebel V4 นะครับจะแบบบางกว่าเล็กกว่า แล้วก็มีความยืดหยุ่นของเชือกครับ ความยืดหยุ่นของเชือกเขาจะดีกว่าทำให้เวลาการมัดเนี่ยถ้าพูดถึงความแน่นผมว่าเหมือนกันได้เท่ากันนะครับ แต่ว่า Rebel V4 เนี่ยอาจจะมัดได้แน่นกว่านั่นเองนะครับ ไล่มาที่บริเวณ Heel Cup Heel Counter สำหรับ Puma เนี่ยก็ขึ้นเป็นโครงแข็งนะครับ ข้างในเนี่ยจะบุนูนนิดนึง Nitro 2เนี่ยบุแบบไม่เยอะนะครับ ซึ่งผมเนี่ยร้อย runner loop มัดล็อกข้อเท้ายังไงก็ตามนะครับ เวลาวิ่งมันยังมีอาการรู้สึกส้นกระเดิดนิดๆนะครับส้นกระเดิดนิดๆคู่นี้ผมก็เลือกตรงไซส์นะ 9 US 27 เซนจะมีความรู้สึกเหมือนส้นจะยกนิดเดียวนะครับขณะที่ Rebel V4 เนี่ยล็อกกระชับข้อเท้าได้ดี ล็อกอยู่นิ่งสนิทเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องความกระชับล็อกข้อเท้าเนี่ย Rebel V4 ก็ทำได้ดีกว่าอีกเช่นเดียวกันนะครับ ในขณะที่ตัว insole พื้น insole นะครับ อันนี้พูดละเอียดเลยเนาะ insole ต้องบอกก่อนเลยว่าของ Puma Nitro 2เนี่ยจะมีความนุ่มกว่านะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างแบบแฟลตๆบางๆหนาๆเอ้ยบางๆหนาๆอะไรวะบางๆ แล้วก็ดูแบบบางกว่าแข็งกว่านะครับ ข้อนี้ insole Nitro 2 น่าจะได้เปรียบมากกว่านั่นเอง มาถึงพระเอกของรองเท้าทั้งสองคู่นี้นะครับ นั่นก็คือ midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนั่นเองนะครับสำหรับ Rebel V4 นะครับจะใช้ Fuelcell นะครับโฟม Fuelcell ก็จะเป็น PEBA ผสม EVA นะครับให้ความนุ่มมากนะนุ่มมากนะครับ แล้วก็ตัวการลงสัมผัสพื้นต่างๆเนี่ยคือนุ่มสบายเฉพาะตอนวิ่งช้าๆนะในมุมผมนะมันค่อนข้างนุ่มเลยแต่วิ่งเร็วก็จะแบบรู้สึกว่า ground contact เยอะนะครับ ขณะที่ตัว Deviate Nitro 2 นะครับจะเป็น 2 ชั้นนะครับ ด้านบนนะครับในช่วงบนเนี่ยจะเป็น Nitro Elite นะครับก็คือให้ความนุ่มเด้งนะครับ แล้วก็จะมีช่วงส้นตรงนี้นะครับช่วงส้นที่เป็นก้อนขาวๆตรงนี้เห็นไหมฮะตรงนี้จะเป็นโฟม Nitro นะครับก็คือให้ความมั่นคงแล้วก็มีความ firm กว่านะครับเพราะนั้นก็จะเป็นโฟม 2 ชั้น แต่ว่าข้อแตกต่าง คือจะเอามาเทียบก็อาจจะแบบไม่ได้ตรงรุ่นซะทีเดียว เพราะว่าในรุ่น Nitro 2นะครับมันจะมีแผ่นแทรกอยู่ตรงกลางนะเป็นคาร์บอน composite นะครับก็ช่วยในการเสริมความมั่นคง แล้วก็ดีดเด้งมากขึ้นนะครับถ้าเทียบแล้วนะครับ character ของโฟมเนี่ยนุ่มเหมือนกันนะครับนุ่มเหมือนกันไอ้ตัวเนี้ยจะมีอาการนุ่มแบบยุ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 บบ้างนะครับแต่ขณะเนี้ยจะเป็นนุ่มเด้งเลย นุ่มดึงเลยนะครับบวกกับมันมีแผ่นนะมันก็เลยได้เปรียบมากกว่านะครับทำให้มีการดีดส่งมากกว่า แล้วก็นุ่มแล้วก็เด้งมากกว่า ขณะที่ Fuelcell ใน Rebel V4 เนี่ยผมมองว่ามันนุ่มก็จริงครับ แต่ว่าแรงดีดส่งผมว่าไม่ค่อยเยอะนะ ถ้าเป็นแบบใน PEBA 100%แบบใน SC Elite อะไรเงี้ยผมว่าอันนั้นแบบโหดึงดังดึงดังเลย แต่อันเนี้ยพอเป็นผสมกับตัว EVA ด้วยเนี่ย ผมเลยมีความรู้สึกว่ามันนุ่ม แต่ความเด้งยังน้อยหน่อยไอ้ตัวเนี้ยเด้งจัดเลย นุ่มแล้วก็ดึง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 เลยนะครับ ขณะที่ตัวแผ่นคาร์บอน composite เนาะมันก็จะเป็นแบบวัสดุผสมอ่ะพอผสมกันปุ๊บนะครับ มันก็เลยทำให้มีความเด้ง มีความ เขาเรียกว่าอะไรนวลเท้ากว่าวิ่งนวลเท้ากว่าการ support เวลาลงเนี่ยจะดีมากกว่าเพราะว่าตัว Rebel V4 เนี่ยเวลาวิ่งอะครับเราจะสัมผัส ground contact สัมผัสพื้นได้เลยรู้สึกว่าหน้าเท้าเนี่ยจะมีการสัมผัสพื้นได้มากๆเลยนะครับ
จะพูดกับพ่อ
ขณะที่ Nitro 2นะครับมันจะได้ความนุ่มเด้งดึงๆดังๆมากกว่านะครับ
จะพูดกับเธอ
มาที่ลูก มีแขกรับเชิญครับสวัสดีครับไหว้สวยๆไหว้สวยๆก้มด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนว
อะไร กูอะไร
กูรู้บ้างไม่รู้บ้าง
โอเค ไปได้
มีสีอะไรบ้างโอ้เบื่อเบื่อเรียกแล้วทำงานแกเบื่อที่
สวัสดีครับพอดีลูกชายกำลังจะนอนกลางวันแล้วเขาคิดถึงก็เลยอยากออกกล้องด้วยอยากพูดกับ เพื่อนๆอยากพูดกับแฟนๆด้วยนะครับอ่ะนี่ เสียงยังอยู่เลย โอเคครับทีนี้เราไล่มาดูที่เอาโซนะครับหรือว่าพื้นยางนะครับในตัว New Balance เนี่ยก็จะเป็นยางแบบไม่ได้มียี่ห้อไม่ได้ระบุเทคโนโลยีอะไรนะครับก็จะเป็นยางแบบให้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับขณะที่ Puma เนี่ยจะเป็น Puma Grip Puma Grip แล้วก็ เขาเรียกว่าลายอะครับมันจะแบบเหมือน all terrain นิดนึงนะเป็นตุ่มๆเป็นยางๆขึ้นมาเลยนะครับทำให้การยึดเกาะถนนแล้วก็ความทนทานเนี่ยจะทำได้ดีกว่า Rebel นะครับ Rebel เนี่ยจะออกเป็นลายเรียบๆเป็นยางเรียบๆลักษณะนี้นะครับแต่เนี่ยจะออกเป็นแนว กึ่งๆแบบ all terrain นะจะแอบจะ trail ก็ไม่ trail แล้วนะเป็นลายแบบเม็ดๆเลยเพราะฉะนั้นการยึดเกาะการกุยเขาเรียกกุยการตะกุยการเกาะถนนรวมไปถึงความทนทานเนี่ยในรุ่น Nitro 2 Puma Nitro 2 ก็จะทำได้ดีกว่า Rebel V4 นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับเรียกได้ว่าข้อ ที่อะไรเดียจะพูดว่าอะไรวะเนี่ยข้อที่คิดว่าอันไหนเหนือกว่าข้อที่ Rebel V4 ทำได้ดีกว่านะครับหนึ่งก็คือหน้าเท้าโปร่งกว้างใส่สบายกว่านะครับแล้วก็สำหรับคนเท้ากว้างก็ใส่สบายนะครับการล็อกกระชับทำได้ดีกว่าล็อกกระชับข้อเท้าทำได้ดีกว่าหน้าตา แล้วแต่คนชอบนะผมว่าสวยทั้งคู่อ่ะคนละแบบอ่ะเนี่ย Nitro 2ก็เท่ มันคลาสสิกไง Puma นะครับมันคลาสสิกแต่ว่าในมุมผมนะตอนเนี้ยผมว่าไอ้นี่มันเฉี่ยวกว่านะอันนี้ข้อที่ผมคิดว่าเหนือกว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความนุ่มสบายนะครับความนุ่มเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะนุ่มกว่า นุ่มกว่าในกรณีที่แบบเดินเดินวิ่งๆช้าๆนะครับแต่เป็นความนุ่มที่มันมีอาการยุบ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 นิดนึงนะครับแล้วก็มีความมั่นคงกว่า Nitro 2นะครับสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนเนี่ยใส่ Rebel V4 น่าจะทำได้ดีกว่านะครับขณะที่จุดที่ผมคิดว่า Nitro 2 ทำได้เหนือกว่า Rebel V4 นะครับก็คือเรื่องโฟมนุ่มเด้งดึงนะครับแต่โอเคแหละมันอาจจะมีแผ่นคาร์บอน composite นะครับเป็นแผ่นตัวพลาสติกตรงนี้เข้ามาด้วยนะแต่อันนี้ผมพูดถึง character ของโฟมครับ Nitro Elite เนี่ยโฟม Nitro Elite ผสานกับ Nitro ที่มีส่วนส้นเนี่ยมันทำให้การผมคิดว่า support ดีกว่าแล้วก็มีความนุ่มเด้งส่งมากกว่านะครับมากกว่าตัว Rebel V4 นะครับทำให้เวลาวิ่งเนี่ย อันนี้มันจะวิ่งแล้วรู้สึกสบายวิ่งแล้วนวลๆเท้าเด้งๆเพลินๆมากกว่าแต่เนี่ยจะเน้นแบบผมว่ามันๆนะ มันนุ่มจริงนะแต่เวลาวิ่งจริงๆเนี่ยมันสัมผัสพื้นเยอะครับความรู้สึกว่าเวลายิ่งลงปลายเท้านะมันจะรู้สึกสัมผัสแตะพื้นเยอะเลยมันเลยทำให้รู้สึกว่าตัวเนี้ยจะเน้นมันๆแบบดิบๆหน่อยแต่ตัวเนี้ยจะนุ่มๆนวลๆสบายเท้าวิ่งง่ายๆมากกว่านั่นเองนะครับข้อที่ผมคิดว่าตัวนี้ทำได้ดีกว่า Rebel V4 อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องพื้นนะครับ Outsole เนี่ย Puma Grip นี่ไว้ใจได้นะครับในเรื่องความหนึบความตะกุยความเกาะถนนแล้วก็เรื่องความทนทานอายุการใช้งานยาวนานนะครับทำได้ดีกว่าเช่นเดียวกันนะครับ ภาพรวมก็อยู่ที่คนจะเลือกนะครับราคาใกล้เคียงกันหมายถึงราคาป้ายนะตัว Rebel V4 นะครับราคา 5,400 บาท ขณะที่ Deviate Nitro 2 ราคา 5,900 บาทแต่เดี๋ยวนี้ผมว่าหาได้ไม่ถึง 2,000 ก็มีนะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบเรื่องความคุ้มค่า ผมคิดว่าไอ้ตัวนี้ก็ยังคุ้มกว่าข้ามปีมาเลยนะครับคุ้มกว่า เรียกว่าถ้าหาราคาได้ประมาณสักไม่ถึง 2,000 หรือ 2,000 ต้นๆเนี่ยผมว่าโอ้โหนี่เอาอยู่นะยังเป็นรุ่นที่แบบน่าสนใจแล้วก็น่าใช้งานจากปีที่แล้วข้ามมาปีนี้เลยนะครับเพราะนั้นก็ เลือกตามความเหมาะสมจริตการใช้งานเลยนะครับว่าชอบแบบไหนชอบนุ่มๆอาจจะมีอาการยุบๆนิดนึงแต่เวลาวิ่งแล้วมันเนี่ยก็ไป Rebel V4 ครับใส่เที่ยวหล่อนะอเนกประสงค์ ถ้าชอบแบบ เด้งดึงนุ่มๆเด้งๆยกเท้ามันๆกลิ้งๆนะครับคู่นี้ก็ทำได้ดีกว่าวิ่งแล้วนวลเท้ามากกว่านะครับ ใส่หล่อทั้งคู่ไอ้นี่ก็ใส่เที่ยวได้ใส่หล่อทั้งคู่นะครับนี่คือข้อดีของรองเท้าทั้งสองคู่นี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจนะครับฝากกด subscribe ติดตามด้วยแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีบ้างหรือไม่ดีบ้างจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับสวัสดีครับ Rebel V4 นี่ยังทำได้อีกหลายคลิปนะ <laughs> บ๊ายบาย
Solo. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.